กับพ่อนาคค่ะ ไม่มีบุญไหนนะคะที่ยิ่งใหญ่เท่ากับการที่ลูกๆนะคะ ได้บวชทดแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะคะ บนเวทีตรงนี้นะคะ ค่ะ ท่านแรกก็จะเป็นท่านดร.เสถียรคุณแม่วิไลวรรณเสาหงส์นะคะ พร้อมด้วยพ่อนาคคชาวิทย์เสาหงส์ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ คุณจิตติพงศ์สุรพัฒน์โสพลนะคะ แล้วก็พ่อนาคเจษฎาพงศ์สุรพัฒน์โสพลพร้อมกับคุณจิราพรวรสารค่ะ แล้วตามด้วยนะคะ คุณสมคิดใจซื่อ คุณพันทิพย์ใจซื่อพร้อมด้วยพ่อนาคนะคะ สิบโทวาคินใจซื่อบนเวทีนะคะ ครบ3นะคะ ถือว่าเป็นเลขมงคล เป็นวันแห่งความเป็นมงคล นี่คือเจ้าภาพที่ทุกท่านนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ และโอกาสนี้ใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเดชศรีบุญเรืองค่ะ ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1ค่ะ ให้เกียรติขึ้นบนเวทีนะคะ
เพราะว่านิวตันกับของป.4เนาะป.3
ค่ะท่านนะคะวันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะคะ แล้วก็มาร่วมแสดงความยินดี พร้อมกับอนุโมทนาบุญให้กับพ่อนาคทั้ง3นะคะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะบรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากๆเลยนะคะ ท่ามกลางสายลมเอื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวพอตอนก็จะให้ไล่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ได้กล่าวนะคะ ให้โอวาทนะคะ ให้กับพ่อนาคทั้ง3นะคะ พร้อมกับคณะเจ้าภาพในลำดับนี้ก่อนนะคะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยความยินดียิ่งกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังปังปังอโหสิกรรมกับนาคทั้งสามเรียนเจ้าภาพทั้งสามท่านผู้อาวุโสเป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษแขกผู้มีเกียรติในทุกๆท่านผมเองรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางเจ้าภาพให้เกียรติมาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีในวันนี้ พิธีในวันนี้มีอยู่สองพิธีคือพิธีนาคกับนาคและขึ้นบ้านใหม่ สำหรับนาคนั้น ก็เตรียมตัวที่จะเป็น พระ การเป็นพระนั้นถือว่า เป็นการ ทดแทนคุณของ คุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษ การบวชเป็นพระนั้นนำมาสู่ความสุข กับครอบครัวนำมา สู่ความสุขของตนเอง ในความสุขของตัวเองก็ดีความสุขของครอบครัวก็ดี ขอให้ความสุขนั้น มีแต่ความเป็นมงคล มหามงคลและอภิมหามงคล ตลอดไป สำหรับบ้านใหม่หลังนี้ ผมเดินเข้ามาแล้วมีความรู้สึก มันมีพลัง นั่นแสดงว่าเทวาอารักษ์ เจ้าที่เจ้าทาง วันนี้ มาร่วม ชื่นชม มาร่วมยินดี และบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นบ้าน นำมาซึ่งความอบอุ่น นำมาซึ่งความสุข นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ในวิถีชีวิต และขอให้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีความสุข มั่งมีสีสุข มีเงินมีทอง และนำมาซึ่งครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไป ขออนุโมทนา กับนาคทั้งสามรูปและขอ ชื่นชมกับเจ้าภาพในการขึ้นบ้านใหม่วันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านพลเดชศรีบุญเรืองนะคะอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้กล่าวให้โอวาทและก็แสดงความยินดีพร้อมกับอนุโมทนาบุญให้กับพ่อนาคทั้งสามนะคะ ค่ะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนะคะได้นั่งที่โต๊ะรับรองนะคะบริเวณด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะร่วมนะคะอนุโมทนาบุญในลำดับต่อไปค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะในงานวันนี้นะคะถือว่าเป็นงานที่เป็นสิริมงคลยิ่งนะคะที่พ่อนาคทั้งสามกว่าที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้เพราะบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ ใครก็ตามนะคะที่มีลูกนะคะแล้วก็บวชให้เหมือนวันนี้ครบ3ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะในลำดับนี้ใครขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.เสถียรเสาหงส์นะคะ ตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่นาคนะคะได้กล่าวขอบคุณท่านประธานและได้กล่าวถึงวันนี้นะคะ ในเรื่องของการอุปสมบทนาคในลำดับ ถัดไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียน ท่านพลเอกศรีบุญเรือง อดีตผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1กระผม ในนามเจ้าภาพ วันนี้ ก็ขออนุญาต เรียน ถึงความรู้สึก ลึกๆเล็กน้อย กับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านได้ทราบเป็นเบื้องต้นว่า มีความรู้สึกปลาบปลื้ม และก็มีความภาคภูมิใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานได้เดินทางมาให้ความเมตตา มาเป็นให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ และ แขกผู้มีเกียรติ ทุกๆท่าน ที่ได้มาร่วมแสดงมุทิตา อนุโมทนา ให้กับงานกุศล อุปสมบท ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ทั้งสามนาค แล้วก็กระผม มีความรู้สึก ยินดีกับเจ้าของบ้าน คือกิจกรรมบ้านงานนี้ มีสองกิจกรรมคือขึ้นบ้านใหม่แล้วก็งานอุปสมบท ซึ่งเจ้าของบ้าน ก็เป็นหลาน แท้ๆนะครับของกระผม ก็แสดงความยินดีกับหลาน แล้วก็ มีความภาคภูมิใจอีกอย่างคือได้เป็น คุณพ่อที่มีลูกชายได้บวช ให้ดูชายผ้าเหลืองนี่คือความ มุ่งหวังและความตั้งใจลึกๆอันสูงสุด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อยากจะขอขอบคุณ อีกครั้งหนึ่ง ในน้ำใจทุกๆท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ ไม่มีสิ่งอื่นใด ที่จะตอบแทน ทุกๆท่าน ได้เดินทางมารวมกัน มีแต่ความหวังดี และก็ขอปาวารณาตัวว่าหากมีโอกาสได้รับใช้ ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน กระผมก็ยินดีที่จะน้อมรับ วันนี้ ขอ ขอบคุณ ทุกๆท่าน ด้วยความจริงใจ อีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะขอขอบพระคุณท่านดร.เสถียรเสาหงส์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนของคุณพ่อคุณแม่นาคทั้งสามนะคะได้กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงอนุโมทนาบุญในวันนี้ค่ะและลำดับนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณ กิตติพงศ์สุรพัฒน์โสพลนะคะได้กล่าวขอบคุณท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีเนื่องในนะคะโอกาสนะคะขึ้นบ้านใหม่วันนี้ค่ะขอเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณประธาน ท่านพลเดชนะครับที่ มีความกรุณาให้มาเป็นประธานในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านมีเกียรติทุกท่าน พรรคพวกเพื่อนฝูงทุกคนนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกคนที่มา ร่วมกันในวันนี้นะครับ รู้สึกปลาบปลื้มใจมากนะครับแล้วก็ อาจจะเป็น บ้านหลังที่สองหลังที่สามแล้วแหละ ครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกปลาบปลื้มใจมากก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณจิติพงศ์สุรพัฒน์สุพลเป็นอย่างสูงนะคะ ด้วยความรักที่ ทุกท่านเมตตาต่อเจ้าของบ้านวันนี้นะคะมาร่วมแสดงความยินดีบ้านหลังใหญ่หลังนี้นะคะหอบเงินหอบความรักหอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความมั่นคงมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเหมือนรากฐานที่เป็นปึกแผ่นนะคะที่ทุกท่านได้โอบอุ้มนะคะคณะเจ้าภาพไว้ในตรงนี้ด้วยความรักที่มีต่อคณะเจ้าภาพค่ะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและในลำดับนี้นะคะขอเชิญตัวแทนนาคก็คือนาคคชาวิทย์เสาหงส์ได้กล่าวความรู้สึกและกล่าวอโหสิกรรมกายกรรมวจีกรรมกับ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมอนุโมทนาในวันนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านครับ ในการอุปสมบทครั้งนี้พวกผมตั้งใจมากครับที่จะศึกษาพระธรรมให้ลึกซึ้งมากที่สุด ในระยะเวลาที่อุปสมบทอยู่นี้ แล้วก็ขออโหสิกรรม แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่พวกผมเคยล่วงเกินแบบตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนี้ กับผมพวกกับผมทั้งสาม และพี่น้องทุกๆคนขออโหสิกรรม ทุกๆท่านครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงทุกๆแก่แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่เข้ามาเข้าร่วมงานแสดงความยินดีในการอุปสมบทและขึ้นบ้านใหม่ในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณพระนาคนะคะคชาวิสหงส์นะคะที่เป็นตัวแทนของพระนาคทั้งสามค่ะ ค่ะเพื่อให้ทุกท่านได้แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่นาคทั้งสามนะคะในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ คุณพ่อนาคนะคะได้อยู่ระหว่างกึ่งกลางของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ นะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญช่างภาพนะคะได้บันทึกภาพนะคะซึ่งเป็นภาพแห่ง การส่งอานิสงส์นะคะให้กับนะคะพ่อนาคทั้งสามในวันนี้ พ่อแม่คือพระในบ้านนะคะ การบวชตอบแทนบุญคุณที่พ่อแม่ได้เลี้ยงดูเราในวันนี้ วันนี้แขกผู้มีเกียรตินะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ ค่ะก็เมื่อบันทึกภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ขออนุญาตเชิญนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะนำนาคนะคะ ได้ไปขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ค่ะ ขอเชิญค่ะก็คือพิธีกรแล้วก็ขั้นตอนนะคะ เป็นไปตามที่คณะเจ้าภาพนะคะประสงค์ที่จะเป็นแบบเรียบง่ายนะคะ เพื่อขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะคะ มาร่วมอนุโมทนาบุญและก็มาร่วมนะคะ แสดงความยินดีในการขึ้นบ้านใหม่วันนี้ ชุมชนค้อวังของเราวันนี้รู้สึกดีแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติกับคณะเจ้าภาพค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะความสุขนะคะ จากนี้ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ เมื่อทราบว่าวันนี้นะคะ ท่านเจ้าภาพนะคะ ได้ตั้งใจนะคะที่จะมอบของขวัญให้กับทุกท่านนะคะ ผ่านน้องๆนักแสดงบนเวทีแห่งนี้ แล้วก็ยังมีศิลปินรับเชิญที่ได้จองคิวไว้แบบนานมากนะคะ เพื่อมาเป็นการขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ น้องๆทุกคนก็คงจะพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะต้องยกเวทีนะคะ ความสุขให้กับทุกท่านบนเวทีแห่งนี้นะคะแล้วก็จะได้ร่วมสนุกร่วมกันค่ะ ท้ายนี้นะคะ ในนามของคณะเจ้าภาพ ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้เกียรติกับเจ้าภาพ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขในการรับประทานอาหารที่เจ้าภาพนะคะ พร้อมต้อนรับท่านและมีความสุขกับเสียงเพลงนะคะ ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ